สีสันเมืองไทย
นะจะบอกให้นะไอ้หนุ่มน้ำมนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรีวันนี้ เรามาถึงวัดพระธาตุดอยกองมู วัดพระธาตุดอยกองมูนี่ถือเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมืองชิดชายแดนติดประเทศเมียนมา ถือว่ามายากลำบาก 1,864 โค้ง และนี่ก็คือองค์พระธาตุ ดอยกองมู นะครับที่เรามาไหว้มากราบสักการะกันแล้วก็นั่นวิหารหลวงพ่อทันใจแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าลายเหล่านี้ก็เป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องส่วนใหญ่ก็เป็นไทยใหญ่ ขอสิ่งดีๆนะครับที่มีในแผ่นดินนี้ที่มีอยู่กับเมืองแม่ฮ่องสอนให้ปกปักคุ้มครอง บ้านคุ้มครองเมือง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ <laughs> เป็นหนึ่งคู่นะครับของพี่น้องที่ ได้สามีเป็นชาวต่างชาติรักแม่ฮ่องสอนไหม
โอ้รักมาก
ชอบอะไรแม่ฮ่องสอน
ชอบธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
ก็อยากมานะ
นะ
มันเงียบสงบ
พักผ่อน
ครับ
นะครับเห็นธรรมชาติเห็น
ครับ
จิตใจก็นะ
ครับ
ร่าเริงกลับไป
ครับ
มองกี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อ
นั่นเมื่อเรามาที่เมือง แม่ฮ่องสอน ฟังได้เวลาแล้ว
และนี่คือสีสันเมืองไทย 360 องศานิวโชว์นะ
จะบอกให้ <laughs> โอ้แม่ฮ่องสอนมานอนแล้วจะรู้ดีโอ้ว่าที่นี่ธรรมชาติมากหลายเมื่อก่อนได้มาเดี๋ยวนี้ก็อยู่สบายจริงๆนะพี่ชายอยู่สบายที่เมืองแม่ฮ่อง
สอน
สีสันเมืองไทย